ดีครับ ขอต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบ้านดาวนําโชคนะครับ โดยทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะฮะวันนี้ผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับ และ
ผมอาจารย์เชนเชตะวันครับผม
โอเคครับผมเอ่อเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยอาจารย์เชนเป็นพระเอกนะฮะ
อ๋อครับ
แต่คลิปเนี้ยผมขอเป็นพระเอกบ้างนะครับผมก็คือว่าอาจารย์ในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะได้ทราบแล้วว่าการที่ดาวพฤหัสนะครับย้ายขึ้นมาเนี่ยในราศีมังกรเนี่ยในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันส่งผลอย่างไรกับลัคนาโลกและดวงเมืองบ้างนะครับผมแต่ว่าของผมในส่วนของผมเนี่ยวันนี้เราจะมาดูกันว่าในแต่ละลัคนาราศีเนี่ย
ครับ
เมื่อดาวพฤหัสย้ายแล้วเนี่ย
ครับ
และในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนวันนี้พิเศษนะฮะ
ครับ
เราจะแสดงการเคลื่อนที่ของดาวให้ดูด้วย
ครับ
ว่าในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยดาวอะไรอยู่ตำแหน่งตรงไหนบ้างนะครับ และเมื่อพฤหัสย้ายไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ครับ
กับสภาพดาวและตำแหน่งดาวตรงนั้นบ้างนะฮะ
ครับ
แล้วเราจะทำเป็นคลิปถึง สาม อี พี ด้วยกันนะครับผม เนื่องจากว่าการที่เราจะพูดให้ผู้ชมทางบ้านทราบอย่างละเอียดเนี่ย
ครับ
ถ้าเวลาด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยฮะ
ครับ
เอ่อเราไม่สามารถที่จะทำให้แต่ละท่านเนี่ยเอ่อเข้าใจได้ทั้งหมดนะครับ หรือเรื่องราวรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันเยอะมาก มันจะเก็บได้ไม่หมดในคลิปเดียวนะฮะ เราจึงซอยเป็น สาม อี พี นะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยอดใจรอติดตามหน่อยฮะ
ครับ
ท่านไหนที่ยังไม่ถึงลัคนาราศีนะครับ ขอให้กด
ครับ
Subscribe กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่ง
ครับ
เตือนท่านไว้ก่อน
ครับ
เพราะเวลาเราอัพปุ๊บปึ้งขึ้นมา ท่านจะได้ทราบว่าเฮ้ยถึงคิวของเราหรือยัง
ครับ
นะครับผม
ถึงราศีหรือยัง
ใช่ถึงราศีของเราหรือยังอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อเรามีความตั้งใจนะครับด้วยความยินดีนะฮะแล้วพิเศษไปกว่านั้นนะครับ
ครับ
เราจะแถมตัวเลขให้ท่านด้วย
ครับ
ตัวเลขที่ใช้ในการเสี่ยงโชคที่ใช้ในการซื้อเสี่ยงโชคของท่านนะฮะ
ครับ ครับ
เราจะมีตัวเลขเด็ดๆให้ท่านด้วยนะครับ ซึ่งในแต่ละราศีเนี่ยก็จะมีเลขเฉพาะของแต่ละราศี
ครับ
นะฮะ
ครับ
ให้ทุกท่านได้รับฟังรับชม
ครับ
นะครับ แล้วก็ติดตามนะฮะขอให้ขอให้ติดตามนะครับผมยังไงก็ทางเราเนี่ยมีความยินดีแน่นอนนะแต่ตั้งใจที่จะทำ
ครับ ตัวเลขใช้ได้ทั้งปีนะ
ใช่ใช่ใช้ทั้งปีฮะ
ครับ
จะได้ทราบสภาพว่าเฮ้ยตัวเองจะต้องโดนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อ่าโอเคครับ ทีนี้
ครับ
เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย เราคุยกันไว้ว่าอ่าดาวพฤหัสมันย้ายวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าคือปกติโดยโดยธรรมชาติของจักรราศีนะครับ
ครับ
มันจะมีดาวที่เดินที่เคลื่อนที่เร็วและเคลื่อนที่ช้านะฮะ
ครับ
เอ่อดาวที่เคลื่อนที่เร็วก็จำพวกดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะครับดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนดาวที่ช้าๆก็จะเช่นพวกราหู
ครับ ครับ
นะฮะอ่าพวกดาวเสาร์
ครับ
นะครับมฤตยูอย่างเงี้ยนะครับก็จะเคลื่อนที่ช้านิดนึง
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยจากความรู้ที่เราได้จากอาจารย์เชนเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ
ครับ
เรารู้ว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย
ครับ
มันจะมีดาวที่เคลื่อนที่ถอยลงมานะครับ
ครับ
เราเรียกว่าเราเรียกว่าอาการอย่างนั้นอาจารย์เรียกว่าอาการพักใช่ไหม
ครับ
อ่าการพักคือการเดินช้าลงแล้วก็ถอยกลับลงมานะฮะ
ใช่ครับผม
ก็คือตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขยับให้ทุกท่านดูนะฮะคือดาวอังคารนะครับรบกวนอาจารย์เชนนิดนึงครับ
อ่า อ่าครับผมได้ครับ
อ่าดาวอังคารจะถอยกลับเข้ามานะครับผมในราศีมีนนะฮะ
ราศี ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งที่จะถอยกลับเข้าไปเหมือนกันก็คือ ดาวพุธนะครับ ดาวพุธจะถอยกลับเข้าไปตำแหน่งนี้
เกษตรมหาอุดครับ
เป็นเกษตรมหาอุดนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เอ่อในวันนั้นเนี่ย สองดาวเนี่ยเคลื่อนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ
ครับครับ
ทีนี้เนี่ยพอนับจากวันเนี้ยปุ๊บนี่คือช่วงประมาณสักวันที่วันที่เท่าไหร่นะอาจารย์วันวันตุลาวันที่
ครับ ดาวอะไรครับ
ดาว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 อังคารกับดาวพุธเนี่ยครับ
ดาวอังคารยกวันที่เก้าตุลาคมครับแล้วดาวพุธยกวันที่สิบตุลาคมครับ
นะฮะ อ๋อโอเคใกล้ๆกันเลย
ครับผม
นะฮะทีนี้มันก็จะผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับทีเนี้ยพอผ่านประมาณหนึ่งเดือนเสร็จปุ๊บ
ครับผม
เราก็มาดูว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ขออนุญาตนะครับก็จะเคลื่อนที่ขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้แหละ
อ่า อ่า
อ่าปั๊บ
เข้าราศีมังกร
ใช่
ครับ
เสาร์อยู่ที่เดิมเพราะเสาร์เดินช้าถูกไหมฮะ
ครับ
ราหูอยู่ที่เดิมเพราะราหูเดินช้าถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ดาวที่เดินที่เร็วเราต้องเอาอาทิตย์ก่อน
อ่า
อาทิตย์ก็จะมาอยู่ที่ราศีตุลนะครับผมอ่าเข้าลัคนาราศีตุลนะครับ
อ่าเข้าลัคนาราศีตุล เป็นนิด
ใช่เป็นนิดเป็นตำแหน่งนิดนะฮะ
ครับผมครับผม
อ่าคำว่าตำแหน่งนี้คืออะไรแปลว่า
ครับ
ต่ำนะครับด้อยลงประสิทธิภาพด้อยลง
อ่า ครับ ครับ
และดาวที่หมายถึงยศศักดิ์เพราะฉะนั้น
อ่า
เดี๋ยวท่านจะทราบว่าลัคนาไหนที่จะมีปัญหาเรื่องงานบ้าง
อ่า
อ่าเรื่องตำแหน่งงานหน้าที่การงานไม่ราบรื่นไม่เข้าที่นะครับไม่เรียบร้อย
ครับ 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 ครับ
ท่านทราบแน่นอนนะฮะต่อมาก็ดาวที่เดินเร็วอีกดาวนึงคือดาวจันทร์นะครับผมดาวจันทร์ก็จะกลับเข้ามาอยู่ในราศีตุลเช่นเดียวกัน
ครับ อ๋อกลุ่ม
อ่ากลุ่มกันมากลุ่มกับดาวอาทิตย์นะฮะแล้วก็ บางคนก็บอกว่า ถ้าเจอหนึ่งกับสองอยู่ด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่จุกจิกจุกจิกเรื่องผัวเมียคู่ผัวเมียนะครับผมมีปากเสียงกันในที่นี้มันหมายถึงยศศักดิ์ทายอาทิตย์รูปจริตเราให้ทายจันทร์นะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
หนึ่งกับสองมาเจอกันปุ๊บในเรือนนี้เนี่ยแต่ละราศีเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ท่านไหนเป็นปัตตานีท่านนั้นอาจจะต้องเตรียมการรับมือกับภรรยาของท่านหน่อยนะฮะเพราะอารมณ์ของภรรยาของท่านนั้นไม่คงที่นะครับเนื่องจากโดนดาวอาทิตย์เข้ามาในตำแหน่งนิดและดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับผม
ครับ อ่า ครับ ครับ
แล้วก็อีกดวงหนึ่งที่จะต้องเคลื่อนเลยแน่ๆก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธตอนแรกเดินถอยหลังใช่ไหมครับในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยดาวพุธจะเดินขึ้นมากับที่เดิมของมันนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะงั้นก็จะมีตำแหน่งดาวอยู่สามดวงแบบนี้นะครับในราศีตุล
ครับ ครับ
นะฮะและอีกดวงหนึ่งที่เดินเร็วที่เราบอกกันคือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ดาวศุกร์คือตัวแทนของกิเลสสมบัติความรัก
แต่เป็นนิดนะครับอาจารย์
นะฮะ ใช่แต่เป็นแต่เป็นตำแหน่งนิดนะฮะ
ครับผม
ถ้ามันมามันก็จะมาแบบ ไม่หวือหวา
อ่า
ไม่ได้มาเล่นใหญ่รัชดาลัยมาแบบมีโปรโมชั่นบิ๊กบึ้มอาจจะมาแบบเนิบๆค่อยๆซึมมาแบบ
<laughs> เออครับ ใช่ อ่า
เพื่อนนะฉันรักเธอชอบเธอแต่ว่าเขาไม่เปิดเผย
อ่า คืบคาน
มาแบบคืบคลานมาแบบค่อยๆซึมไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งท่านต้องอดใจฟังว่าแต่ละคณาเนี่ยถ้ามันมาเนี่ยมันเกิดเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะแจงให้ละเอียดยิบเลยนะครับเป็นสาม
ครับ ใช่ ครับ
อี พี เลย
ครับ
นะฮะขอให้ทุกท่านเนี่ยติดตามรับชมนะครับผมเพราะพวกเราตั้งใจทำกันมากนะฮะทำการบ้านมาเนี่ยเต็มหน้ากระดาษเลยนะครับผม
ครับ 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 ครับ
แล้วก็เราก็อยากจะให้ทุกคนได้เลขไปด้วยประเด็นที่เราอดใจฟังคือผมจะบอกเลขให้ทุกคนทราบว่าต้องเสี่ยงโชคด้วยราศีอะไรแบบไหนบ้างอ่า
ครับ อ่า อ่าใช่ครับ
โอเคครับทีนี้ ราศีแรกที่จะพูดถึงกันเลยนะฮะเราให้ความสำคัญกับราศีนี้
ครับ
ก็คือราศีเมษนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ
ครับ ครับ
ราศีเมษเนี่ยลัคนาของราศีเมษเนี่ยขออนุญาตนะฮะก็อยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ลัคนาราศีเมษอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม ครับผม
คือเดิมตอนนี้มีมฤตยูกลุ่มอยู่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ เอาเรียกว่า โรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพอาจจะแบบว่ามีติดขัดนะครับ
ครับ
แล้วอาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นมานานแล้วมฤตยูก็อาจจะอาจจะห้าหกปีมาแล้วนะเพราะว่าแต่แต่แต่ทุกท่านนะ
เรื้อรัง เรื้อรัง
มันมีเกณฑ์ที่จะหายนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเหลืออีกสองปีเนี่ยมฤตยูก็จะย้ายไปอยู่นี้
ครับ
นะครับมันก็จะออกจากเรือนชะตาของท่านไปนะครับคนที่ลัคนาราศีเมษ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เราจะโฟกัสเรื่องพฤหัสกับดาวที่อยู่ในตำแหน่งเหล่านี้ก่อนนะฮะ
ดาวโชคลาภ
ใช่ดาวโชคลาภก่อน
ครับ
ทีนี้ พฤหัสเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเดิมพฤหัสอยู่ตรงภพนี้นะครับ
ครับ
เราเรียกว่าภพสุภะ
ครับ
นะฮะ
ครับ
พอวันที่สิบสี่พฤศจิกายนดาวพฤหัสย้ายกลับขึ้นมาอยู่บนนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
สังเกตว่ามีเก้าเอ่อสังเกตว่า
ดาวเกตกลุ่มด้วย
สังเกตว่าจะมีเกตดาวเกตกลุ่มอยู่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นพอขึ้นไปปุ๊บเสร็จเนี่ย
ครับ
ตำแหน่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
จะเป็นตำแหน่งเดือนดาวในเรือนกัมมะนะครับสุภะมากัมมะในทางโหราศาสตร์สุริยญาติแล้วสุภะมากัมมะคืออะไร
ครับ ครับ ครับครับ
สุภะมากัมมะคือ ท่านจะมีโชคลาภเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากขึ้นนะครับ
อ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอุปการะคุณนะฮะโดยเฉพาะเพศชายนะครับสุภะจะเป็นเพศชาย
ครับ ครับ ครับ
อาจจะเป็นบางท่านรับราชการจะเป็นอธิบดีก็ได้
อ๋อ
ท่านอาจจะมอบหมายงานใหญ่มาให้เรานะฮะ
อ๋อครับ
อาจจะมอบหมายงานใหญ่มาให้เราอาจจะ
ครับ
เรียกเราไปใช้งาน
ครับ
นะครับเข้าตากรรมการพูดง่ายๆเฮ้ยวันนี้อ่ะนายก็มาหาผมหน่อยสิผมมีงานให้คุณทำนะฮะซึ่งจังหวะนั้นถ้าท่านทราบเนี่ยท่านก็ต้องทำงานให้ทำงานแบบดาวพฤหัสคืออะไรครับทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ ครับ
ด้วยความจริงใจด้วยความ โปร่งใสตรงไปตรงมาแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้ท่านเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นเติบโตเจริญก้าวหน้าใช่ไหมอาจารย์เชน
ครับผมอ่าครับใช่ครับ
เพราะดาวพฤหัสตำแหน่งนี้ของราศีเมษเนี่ยไม่เสียนะครับเป็นเจ้าเรือนกัมมะแม้จะเป็นตำแหน่งนิจก็ตามแต่ว่าในโหราศาสตร์โบราณบางท่านเนี่ย
ไม่เสีย ครับ ครับ
เราก็เรียกตำแหน่งนี้ว่านิจจพังคะใช่ไหมอาจารย์
นิจจพังคะใช่
นิจจนิจจพังคะนี่เป็นยังไงนะอาจารย์
มันก็มีผลดีครับเพราะว่าพฤหัสเดิมมาจากสุภะ
ครับ
สุภวินาศ
ครับ
จะมีทั้งลาภเสี่ยง
ครับ
อ่ามีงานที่พยายามทำอยู่แต่ยังไม่สำเร็จหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญแต่สำเร็จงานเนี้ยครับ
ครับ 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 ครับ
อ่า
อ๋อทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานของท่านก็จะดีขึ้นนะฮะโชคลาภกับการงานของท่านก็จะดีขึ้นนะครับ
ใช่ ดีขึ้นครับ
ต่อมานะครับแต่อีกดวงหนึ่งเนี่ยที่เป็นดาวเจ้าเรือนเดียวกันเนี่ยที่เป็นบ้านเดียวกันเนี่ยก็คือดาวเจ้าเรือนภพวินาศ
ครับ
นะฮะ
ครับ
วินาศมาที่กัมมะหมายถึงอะไร
ครับ
ในแง่ของการทำงานนะครับท่านอย่าเพิ่งตกใจนะวินาศคือความเสียหายก็จริงแต่ท่านอย่าเพิ่งตกใจมัน
ครับ ครับ ครับ
วินาศแปลว่าลับๆก็ได้
ใช่
มีงานลับๆเข้ามาให้ทำนะฮะท่านไหนก็ตามที่เป็นที่ปรึกษาก็ดีเป็นกุนซือก็ดี
ใช่ใช่ หมอพยาบาล
หมอพยาบาลท่านอาจจะได้รับงานลับๆมาให้ทำนะครับเช่นมีเคสที่ค่อนข้างจะ
ครับ อ่าครับ
เร่งด่วนหรือเคสที่ค่อนข้างจะแบบ
ครับ
ค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงนะฮะมีการประชุมกันมีการวางแผนกันแล้วก็มีการกระทำการผ่าตัดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเพราะดาวพฤหัสหมายถึงการแพทย์
ครับ ใช่ครับ ใช่ วินาศก็คือวางแผนด้วย
ด้วยนะวินาศคือวางแผนนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ต่อมานะครับ เกี่ยวกับกิจการต่างประเทศก็ได้
ครับ
นะครับวินาศเนี่ยก็คือมีเกณฑ์ได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติก็ได้นะครับผมร่วมงานกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศก็ได้นะฮะร่วมงานกับ
ครับ ครับ ครับ
บริษัทต่างชาติก็ได้นะครับ
ได้ครับ
ซึ่งที่เราคุยกันไว้ว่า เรื่องยารักษาโรค
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เรื่องยารักษาโรคหรืออาจจะมีการใครที่ทำงานอยู่ในวงการแพทย์นะฮะขอให้ท่านจับจังหวะตรงนี้ให้ดี
ใช่ ครับ
นะครับ
ครับ
มันอาจจะมีจุดที่สามท่านสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ในการที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของท่านได้
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ท่านก็สามารถด้วยความที่เป็นสุภะนะฮะแล้วมาอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ย
ครับ ครับ
งานท่านก็จะทำได้ดี
ครับ
ท่านก็จะทำงานใหญ่ได้นะครับสุภะแปลว่างานใหญ่ได้ท่านก็จะสามารถทำงานใหญ่ได้ทำการใหญ่ได้รับโปรเจกต์มาทำได้
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับบริหารความขัดแย้งได้บริหารการงานที่ทำตรงนั้นได้นะฮะซึ่งชาวราศีเมษเนี่ย
ครับ ครับ
ยังมีเรื่องดีอยู่
ครับ
นะครับก็คือสุภะเป็นกัมมะแต่ในขณะเดียวกัน คำว่าวินาศเนี่ย
ครับ
ก็ยังอยากจะไม่ให้ประมาท
วินาศคือต้องมีการวางแผน
ใช่ต้องมีวางแผนอย่าทำอะไรด้วยลวกๆนะฮะอย่าทำอะไรแบบไม่รัดกุมนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วสิ่งเหล่านั้นจะ
สำเร็จ
สำเร็จนำพาโชคดีมาให้ท่าน
ครับผม ครับผม
นะครับผมโอเคครับสำหรับราศีเมษเราก็ผ่านนะครับผม
ครับ
เลข
อ่าครับ
อ่าเลข
ครับ
เลขที่เหมาะกับราศีเมษเนี่ยหนึ่งก็คือ เลขหก
ราหูครับ
อ่าเลขที่อยู่ในเรือนนี้ของของชาวราศีเมษนะฮะ
ครับ
เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรนะครับคือเลขหก
ครับใช่
และตัวต่อมาคือเลขเลขแปดใช่ไหมอาจารย์เลขราหูนะครับผมเลขราหู
ราหู ราหู เลข เลขแปดครับ
เลขแปดนะครับผม
ครับ
ฉะนั้นชาวราศีเมษอย่าลืมนะครับเลขที่ท่านเหมาะจะเสี่ยงโชคนะครับคือเลขหก และเลขแปดนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับผมเพราะว่าเลขแปดคือดาวเจ้าเรือนลาภะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวราศีเมษนะฮะ
ครับ
โอเคอย่าลืมนะครับเลขหกแล้วก็เลขแปดนะฮะที่เหมาะกับท่านนะครับผมลองเสี่ยงโชคกันดูนะฮะ
ครับ ตัวเลขให้คุณ
ใช่จะได้ให้คุณนะครับผม
ครับผม
ต่อมานะครับราศีที่สองเลยเนี่ยเราจะพูดถึงราศีพฤษภ
ครับผม
นะฮะ ราศีพฤษภเนี่ย ดาวจะอยู่ตรงนี้นะฮะลัคนาอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ตอนนี้ราหูทับลักษณ์
ครับ
นะครับราศีพฤษภก็อาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงวูบวาบวูบวาบนิดนึงนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมาจากไหนก็อ่ามันมาจากภพกัมมะ
ครับ
การงานเข้ามาหาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวูบวาบเกี่ยวกับเรื่องการงาน
ครับผม
นะครับซึ่ง ด้วยความเป็นราหูตำแหน่งนี้
ครับ
ไม่ค่อยดีนัก <laughs> ไม่
<laughs>
ค่อยไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ
ครับ
อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมลูกล่อลูกชนเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงใช่ไหมอาจารย์เจน
ใช่ครับ ต้องต่อสู้พยายามนิดหนึ่ง
ต้องรู้พยายามนิดนึงนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย เราจะให้ท่านค่อยๆปรับ
ครับ
ตัวนะฮะไม่ต้องไม่ต้องตกใจเพราะว่ายังเป็นตำแหน่งนิดนะครับถ้าเป็นมหาอุดเนี่ยน่ากลัวมาแบบรวดเร็วรุนแรง
ครับ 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 ครับ
แต่เป็นตำแหน่งนิดเนี่ย
ครับ
ยังจืดยังจางๆอยู่นะฮะยังพอรับมือได้นะครับแม้จะเปลี่ยนแปลงก็ตามแต่ยังพอรับมือไหว
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้ดาวพฤหัสส่งผลอย่างไรกับท่านนะครับ
ครับ
มันก็จะมาจากเรือนมรณะเนาะ
มรณะครับ
มรณะมสุภะ
ครับ ใช่ครับ
สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของดาวเขาเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือว่า สุภะมรณะมสุภะคือผู้มีอุปการะคุณของท่านนะครับเจ้านายของท่านนะฮะ
ครับ
อาจจะมีเกณฑ์ที่เขาจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับหรือบางท่านอันนี้ขออนุญาตนะฮะในทางโหราศาสตร์อาจจะหมายถึงว่าการพลัดพรากจากกันชั่วนิรันดร์ได้ไหมอาจารย์
ครับ ครับครับ ครับ ได้ ได้ครับจังหวะนี้ถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ป่วยหรือว่าคนในบ้านป่วยก็ครับผม
อ่าใช่ ทางโหราศาสตร์แล้วคือคือเราเราจะไม่ทายตรงๆว่าใครจะตายอะไรอย่างเงี้ยนะเราเราเป็นเป็นมารยาทโหรที่เราจะไม่ทายกันแบบนั้น
ครับครับ ครับใช่ครับ
แต่พลัดพรากแบบช่วงนิรันดร์นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เวลา
ครับ
เวลานั้นสำคัญนะครับ
อืม
ถ้าท่านใดก็ตามที่นะจะมีเกณฑ์อยู่ตรงนี้
ครับ
ขอให้ท่านได้ใช้เวลากับคนเหล่านั้นให้มากนะฮะ
ครับ
ดีกับเขาไว้แล้ว
ดี ดีกว่าเสียใจทีหลัง
ใช่ดีกว่าเสียใจทีหลัง
ครับ
นะครับ ขอให้ขอท่านได้ใช้เวลากับตรงจุดนั้นให้มาก
ครับ
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภะ
ครับ
ใช่ไหมดาวเจ้าเรือนลาภะ
ใช่ครับ
ดาวเจ้าเรือนลาภะก็เข้ามาอยู่ในภพของสุภะด้วย
สุภะ
ลาภะมาสุภะคือ
โชคลาภ
โชคลาภนะฮะ
ครับ
ท่านไหนก็ตามที่ อ่าโอเค เมื่อกี้เราพูดในประเด็นของผู้มีอุปการะคุณที่อาจจะมีการป่วยอยู่
ครับ
แต่ถ้าท่านไหนก็ตามที่ผู้มีอุปการะคุณยังแข็งแรงดีอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
โชคลาภจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้นนะฮะ
ครับ
เอ่อ ยังมีความเงินทองไหลเข้ามาอยู่ใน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 ของคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภอยู่นะครับ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมีสติกับมันนิดนึง
พอพฤหัสเนาะ
นะครับ เพราะเรื่องพฤหัส
ใช่ครับ
ใช่มัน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 อาจจะไม่ได้ให้ผลในเรื่องของในเรื่องของในเรื่องของของความสำเร็จแบบบุบวาบแบบ
ต้องต้องค่อยเป็นค่อยไปมีขั้นตอน
เปรี้ยงปร้างใช่เพราะว่าเพราะว่ามันยังเป็นตำแหน่งนิดอยู่นะครับมันมีขั้นตอนของมันอยู่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอให้ท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วกัน
จะสำเร็จ
นะครับใช่แล้วมันจะสำเร็จมันมีเกณฑ์สำเร็จนะครับผม
ใช่
เอ่อนอกจากนั้นเนี่ยคำว่ามรณะมสุภะเนี่ยมันหมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ได้รับมรดกด้วย
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ
ถูกไหมฮะเป็นไปได้มันเกณฑ์รับมรดกด้วยนะครับ
ครับ
มรดกอ่าที่ได้มาจากการการสูญเสียนะฮะ
ครับ
บางท่านก็อาจจะได้รับเกณฑ์มรดกจากญาติผู้ใหญ่ที่ที่จากไป
ใช่ ที่จากไป
นะครับมันยังเกณฑ์มรดกอยู่แล้วรวมถึงบางครั้งก็เป็นถ้าเกิดในที่ทำงานนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ท่านนั้นที่ย้ายไปนะฮะหรือว่ากลับประเทศไปก็ได้นะฮะ
เซ็นให้ตำแหน่ง
เซ็นให้ตำแหน่ง
อ่าครับผม
มรดกคือคุณรับงานจากเขากลับมาทำต่ออีกทีนึง
อ่าครับผม ครับ
แล้วจะสร้างเครดิตให้กับตัวคุณอย่างมหาศาลนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นี่คือโดยภาพรวมของราศีพฤษภนะครับผม
ครับ
เอ่อทีนี้ต่อมานะครับราศีเมถุนนะฮะ
มิถุนครับผม
ราศีมิถุนเนี่ยราศีมิถุนเนี่ยลัคนาตรงนี้นะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ราศีมิถุนเนี่ยจะจะมีเอ่อข้อข้อที่หนักใจนิดนึงในราศีมิถุนนะฮะที่ผมดูมา
ปัต ปัตตนิมรณะ
ใช่ขอให้ทุกท่านระวังนิดนึง
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของคู่ครอง
ครับ
เรื่องของ
หุ้นส่วนคู่สัญญา
เอ่อหุ้นส่วนคู่สัญญานะฮะ
ครับผม
อาจจะอาจจะได้รับความเสียหายได้นะครับ
ครับ
เอ่อท่านควรจะต้องดูแลสุขภาพของคู่ครองของท่านให้ดี
ครับ
นะฮะหรือในขณะเดียวกันก็คือว่าบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องแยกแยกกัน
ครับ ทำงานต่างกัน
ทำงานต่างกัน
อ่า
บางท่านได้งานที่ใหม่แล้วต้องอยู่ไกลกับภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่า แยกกันอยู่
ใช่ซึ่งแยกกันอยู่ซึ่ง
ครับผม
ซึ่งตำแหน่งเนี้ย
ครับ
เอ่อโดยดาวพฤหัสที่ตกในภพ
ครับ
ในภพนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นพินทุบาทด้วย
พินทุบาทถูกครับ
นะฮะเขาเรียกภูมิเอ่อเราเรียกว่าเราเรียกว่าจันทร์กับชีวาเป็นแปดนะครับผมก็คือว่าชีวาคือดาวพฤหัสนะฮะ
อ่า พฤหัสครับ
เมื่อดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะเนี่ยเป็นพินทุบาทคือ
ครับ ครับ
มันจะทำให้ท่านรู้สึก เอ่อ ความ ความดีงาม ความ เอ่อ ความดี ความ
ไม่ค่อยเห็นความดี
ไม่ค่อยเห็น ใช่ มันไม่ค่อยเห็นความดี
ครับผม
คือ คือคนจะไม่ค่อยเห็นความดีของเรานะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
หรือบางทีอาจจะมองเราในแง่ร้ายไปเลยก็ได้นะครับ
ทำร้อยได้ห้าสิบอาจารย์
ใช่เพราะอย่าลืมว่ากรรมะเป็นมรณะด้วยมันมาจากเรือนกรรมะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นเข้าไปเป็นมรณะด้วยนะครับ
ครับ ครับ
การงานก็มีสิทธิ์ที่จะตกงานได้นะฮะ
ครับ
ชาวราศีมิถุนผมขออนุญาตต้องบอกให้ระวังเลยนะ
ครับ
เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่นะครับ
ครับ
ย้ายแต่ละทีมีเอฟเฟกต์กับท่านอย่างรุนแรง
ครับ
นะฮะเพราะนั้นดาวพฤหัสพอเข้ามาอยู่ภพมรณะทั้งปัตตนิและกัมมะเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้คู่ครองเนาะมีปัญหา
ครับ ครับ
งานก็มีปัญหา
ครับ
แล้วยิ่งมันอยู่ในภพมรณะด้วยแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องระวังชาวราศีมิถุนอาจจะคิด
ครับ
คิดเขาเรียกว่าอาจจะคิดสั้นได้อาจจะอาจจะอาจจะเอ่อหุนหันพลันแล่นได้นะครับอาจจะมีเกณฑ์ที่จะใช้อารมณ์
คิดสั้น ครับครับ ครับ
ไม่ไม่คำนึงถึงศีลธรรม ไม่คำนึงถึงอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยต้องระวังนะครับ ต้องระวังให้มาก
ครับ
เพราะว่า
ครับ
ยังไงดาวพฤหัสเกี่ยวกับโลกศาสตร์ด้วยนะฮะ นอกจากดาวเสาร์แล้วดาวพฤหัสก็เกี่ยวกับโลกกับศาลกับคดีความผู้พิพากษานะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านระวังนะฮะใช้ชาวราศีมิถุนต้องให้ต้องให้ความระมัดระวังในการใช้ชีวิตในช่วงนี้เลย
เรา อ่า อย่าอย่า ครับ
นะครับผม ทีนี้ดาวนำโชคของราศีมิถุนก็จะเป็น
ดาวอังคารครับผม
เอ่อ อังคารใช่ไหมฮะก็คือเลขสาม
ครับ ครับ
นะครับ
อังคาร
แล้วก็
อังคารกับศุกร์
ดาวศุกร์
ครับผม
นะครับ ก็คือสามหกชาวราศีมิถุนสามารถที่จะให้เลขเลขนำโชคได้นะครับผมเอ๊ะ
สามหกครับ เป็นเลขนำโชค ครับ
เมื่อกี้เราได้ข้ามของราศีราศีพฤษภไปไหม เราได้บอกไปยัง
ราศีพฤษภผมอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
อ่าอีกครั้งนึงนะครับผม
เผื่อพวกท่านที่ท่านใดที่ยังไม่ได้ฟัง
เผื่อท่านที่ท่านได้ฟังนะฮะ
ครับผม
ราศีพฤษภเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเรือนลาภะของราศีพฤษภเอ่อ
พฤหัสครับ
พฤหัสก็คือเลขห้านะครับ
ครับผม ครับ
และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น
ดาวพุธ
ดาวพุธเลขสี่นะฮะห้าสี่
พุธตะครับ ห้าสี่ครับผม
อย่าลืมนะครับ
ครับ
ชาวราศีพฤษภ ห้าสี่
ครับ ครับผม
ขออนุญาตได้ได้เสียชาวราศีเมษ หก แปด นะครับชาวราศีพฤษภคือ
ครับ
ห้าสี่
ห้า
และชาวราศีมิถุนเนี่ยก็คือ หก กับสาม
ใช่ครับ
อ่า โอเคนะครับ
ครับ
แล้วก็ราศีต่อไปนะครับผมที่จะพูดถึงกันเลยคือราศีกรกฎ
ครับ
นะครับ ราศีกรกฎนะครับ
ครับ
ราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะฮะโดยคนราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่นุ่มนวลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ เป็นคนที่นุ่มนวลไม่ค่อยขี้โมโหไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยอะไรกับใครเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ย
เป็นผู้ให้
ใช่เป็นผู้ให้แต่ประเด็นคือตอนนี้เนี่ย
ครับ พฤหัสเล็งใช่ไหม
อริชัยพฤหัสเล็ง
พฤหัสเล็ง
พฤหัสเล็งปกติแล้วเป็นเรื่องดีแน่นอนนะฮะพฤหัสเล็งเนี่ยก็คือท่านก็จะได้คู่ที่เป็นนักปราชญ์เป็น
ครับ ครับ ครับ
มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะครับ มีศีลธรรมซื่อสัตย์มั่นคง
ครับ
แต่ท่านอย่าลืมว่ามันมาจากเจ้าเรือนอริ
ครับ
นะฮะ เจ้าเรือนอริขึ้นในปัตตานีนะครับ
ครับ
คนที่เขาคือสิ่งในจุดที่พอมันกลับขึ้นมาเป็นอย่างนี้เนี่ย ปัญหาบางอย่างเนี่ยมันก็จะมาเจอกับท่านในช่วงนี้นี่แหละ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องคู่ครองนะฮะ
ครับ
เขาอาจจะมีปัญหามีความเครียดแล้วด้วยความที่เป็นดาวพฤหัสไม่ค่อยชอบบอกใคร
ครับ ครับ
เป็นคนที่มีอะไรเก็บไว้ข้างในใจนะครับ เพราะมันเป็นดาวของครูด้วยนะครับ จะไม่ค่อยเอาปัญหาหรือจุดอ่อน
ครับ
ให้คนอื่นเห็นมากนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นอริเนอะอาจารย์เชนเนาะ
ใช่ครับ
อริหมายถึงหนี้สินนะครับ มันหมายถึงว่าคู่ครองของท่านเนี่ยอาจจะมีหนี้สินติดมาได้โดยที่เขาไม่ได้บอกเรา
ครับ
เราไม่รู้ตัวกันมาก่อน
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วผมอยากจะให้ใครที่มีเกณฑ์แบบนี้นะฮะ ในเกณฑ์ที่หนึ่งนะฮะอริปัตตนิเนี่ย ให้ท่านใช้ความเข้าใจ
ครับ
พูดคุยกับคู่ของท่านให้เข้าใจนะครับใช้ความดีใช้ความ
ครับ ครับ
รู้สึกอันดีแก่กันเนี่ย
ครับ
ค่อยๆแก้ปัญหาด้วยกันไปนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนสุภะก็กลับมาที่ปัตตานีเหมือนกัน
ครับ ใช่
นะครับ มันก็มีเกณฑ์ที่ความดีเครดิตของคู่ครองของท่านเนี่ยยังประคับประคองสิ่งนั้นได้อยู่
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีกรกฎ
ครับ
คิดว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครอง
ครับ
ขอให้มีสติ
ครับ
ย้ายใช้ข้อดีของดาวพฤหัส
ครับ
ที่เล็งลัคนาของท่านเป็นประโยชน์นะฮะสติปัญญาของท่านในช่วงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ค่อยๆให้ปัญหามันค่อยๆผ่านไป
ใช่
จับมือกันไปนะครับอย่าใช้อารมณ์
ครับ ครับ
จับมือไปใช้เหตุและผล
ครับ
นะฮะ แล้วปัญหาในเรื่องคู่ครองของท่านเนี่ย
ครับ
จะผ่านไปได้ด้วยดี
ไม่ใช่เพราะเพราะพฤหัสมันมาจากสุภะด้วย
นะครับ ใช่นะครับ
ครับผม
เพราะขนาดมาจากสุภาด้วยมีตัวช่วย
ความ มีความสำเร็จด้วย
ใช่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่อริปัญหาอย่างเดียว
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อมันมีสองเกณฑ์ในสองเรือนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนเดียวกันเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านจะต้องปรับตัวโดยการที่โหราศาสตร์ไทยเราจะทายเสียก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ผมจะพยายามทายอริก่อนเพื่อให้ท่านทราบปัญหาก่อน
ใช่ครับ ครับ
พอท่านทราบปัญหาเสร็จปุ๊บ ท่านก็นึกถึงคำพูดของผมขึ้นมาว่า เฮ้ย สุภะมันมีอยู่
อ่า
ความดีที่เคยทำให้กันล่ะ
ครับ
สิ่งดีๆที่ยังเกิดขึ้นกับคู่ครองล่ะ
ครับ
เขาอาจจะมีหนี้ แต่การงานเขาสดใสนะฮะสุภะการงานเขาสดใสนะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องใช้ความเข้าใจ
อ่า ครับ ครับ
นะครับ จับมือกันไว้นะครับ
ครับ
รักกันให้เหมือนกับวันที่ท่านคบกันวันแรกๆ
ครับ
แล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ
นะครับ สำหรับเลขนำโชคของดาวของคนราศีกรกฎนี่เป็นตัวไหนดีครับอาจารย์
กรกฎนี่ก็คือสุหกเหมือนกันครับ
เราเป็นเลขหกเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ
อ่าเป็นเลขหก
หกแล้วก็หนึ่งครับ
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎครับ หนึ่งหก
ครับ หนึ่งหกหกหนึ่ง
เลขหนึ่งแล้วก็เลขหก
ครับ
นะฮะ
เลขนำโชคเลขให้คุณครับผม
โอ้ ใช่เลขนำโชคนะครับ ก็อ่านี่ก็จะเป็นในช่วงของ part แรกก่อน
ครับ
นะครับ ในส่วนของ part แรกก่อน
ครับ ครับผม
แล้วเดี๋ยวรอท่านอดใจร้อยหนึ่งฮะ ชาวราศีสิงห์
ครับ
ชาวราศีกันชาวราศีตุล
ครับ
แล้วก็ชาวราศีพิจิก ผมบอกเลยว่าชาวราศีพิจิกมีทีเด็ดมากปีนี้
ถ้าอยากรู้ว่าเลขนำโชคคืออะไร
จะเรียกว่าเยี่ยมใช่ แล้วอยากรู้ว่าเลขนำโชคคืออะไร
ครับ
ขอให้อดใจรอ แล้วก็อดใจรอฟังเราสักนิดนึงฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยว อี พี ที่สองเนี่ยเราจะรีบกลับมานะครับทำให้ท่าน
ครับ ครับ
แล้วก็สำหรับคนที่สี่ราศีแรกนะฮะ
ครับ
เราก็ขอให้ท่านเนี่ยโชคดีในการเสี่ยงโชคกับเลขที่เราให้ไปนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ครับ
เราปรารถนาดีกับทุกท่านนะฮะ อยากให้ทุกท่านใช้โอกาสตรงนี้เนี่ยทำให้มันสามารถอยู่รอดได้ท่ามกลางโควิดนะครับ
ครับ ครับใช้สติในการดำเนินชีวิต
ใช้สติในการดำเนินชีวิตนะฮะ
ครับผม
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อที่ อี พี สองนะครับผมครับผมครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ